สวัสดีค่ะพ้อกันกับ Nookao อีกแล้วพี่น้องช่วงนี้ Nookao กะอยากคั่วปลาค่ะ Nookao ก็เลยว่าจะพาพี่น้องมาเมืองปลาที่เฮาได้มื้อวานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตัวปลาเฮากะอ่าฆ่ากันค่ะพี่น้องมีโตน้อยโตใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นลากขึ้นมาค่ะ Nookao ก็จะพาเมืองค่ะว่าเฮาได้ปลาหลาย
เพราะว่ามันส่วน
Nookao ก็เลยเอามาเฮ็ดข้างนอกเอาอันนี้ โฟมนี่เฮาก็จะเฮ็ดก่อนค่ะบ่ฮู้ว่าจะเสร็จยามใดเนาะ คือหลายค่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะอยู่ในถังเฮาเมื่อคืนนี้อากาศเย็นค่ะพี่น้อง Nookao กะ บ่ได้แช่น้ำแข็งบ่ได้อิหยังค่ะแต่ว่าปลามันก็ยังสดคือเก่าค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะขัวปลากันค่ะพี่น้องอยู่ในถังนี่ค่ะพี่น้องก็จะเอาให้หมู่ค่ะให้หมู่เพิ่นมาเอาไปกินเนาะ ค่ะอีกถังนึงก็มื้อเช้านี้ หมู่เพิ่นอีกผู้นึงเพิ่นก็มาเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็เฮาก็เริ่ม จะขัวนะพี่น้องนะขัวปลา Nookao ก็จะขัวใส่นี่ค่ะ ปลาก็มีมีแต่รุ่นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะปลาขาว อัน ปลามันหลายฮะ
เอ้า โอโอเคแล้วลืมลืมเบิ่งตะกี้บ่เห็น คือว่าบ่มีอันบ่แม่นคือว่ามันคือบ่หมุนน่ะนะเอ้าก็ที่เอานี่คือว่าอันมันคือบ่จับเวลาน่ะนะอ๋อที่ไหนมันอยู่ตาราง
โอ้ตกใจว่ะ แม่นว่า อ่าฮะ
ลืมว่าถ่ายอันนี้แนวอันนี้
อ่าให้ให้น้องเว้ามาแม่นบ่เนี่ย
เอาเว้าโลด
เออนี่พี่น้องอันนี้เขาก็จะเลือกอันปลาสดๆอยู่เด้อค่ะอันนี้เขาก็จะอ่าเอาหัวเพิ่นออกเนาะดึงหัวเพิ่นออกจังซี่นี่ของเขาเฮ็ดจังซี่ง่ายๆแบบง่ายๆค่ะ ก็อันนี้ก็ว่าจะเอาไว้แต่แช่แข็งถ้ากินค่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดอยู่หลังบ้านค่ะมื้อนี้มันเป็นอากาศแบบ บรรยากาศดีจักหน่อยบ่ค่อยหนาวปานใดก็เลยมาเฮ็ดหลังบ้านเพราะว่าปลาเฮาหลายซะเหลือเกินค่ะ นี่แค่นี้นะพี่น้อง ปุ๊ด เอาขี้ออก นี่ แล้วก็แช่ไว้ข้างล่าง ส่วนนี้ก็ ปลามันหลายค่ะพี่น้อง Nookao ก็เลยแค่แวะขี้ออกซื่อๆเนาะ เกล็ดเฮาก็ค่อยหาออกอันนี้จักหน่อยค่ะพี่น้องอันนี้จะเฮ็ดปลาแหลกปลาร้าค่ะ นี่แวะขี้ออกดูค่ะ หลายแห้งพี่น้องแล้วก็ให้พี่สาวเพิ่นมาเอาปลาไปน้ำค่ะเอาไปกินน้ำกัน นี่ปลาตัวใหญ่ก็จะคงสิ เฮ็ดปลาแดกดีบ่เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะ
เฮ็ดไปแล้วก็ได้
อือ
ก็ดูเขาเรียกปลาอะไรวะนี่
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าปลาอีหยังแต่ว่า
ลุงบ่อยู่หรอกลูก
อืม ตาตาบ่อยู่ดอกลูก
มาเบิ่งทางพี่ลูก
อืมนี่ล่ะแช่ไปจังซี่ล่ะอืมแช่น้ำไป
มาไปใส่น้ำไว้ ปลาตัว อีพ่ออีเมียปลา
อืม อืออันนี้ก็เฮ็ดปลาร้า นี่หมู่นี้เอาหมู่นี้สิเฮ็ดปลาร้าแต่ว่าแต่ว่าหมู่นี้สิเฮ็ดไอ้
เออเห็ดปลา
อ่าไว้แช่แข็งไว้แต่ทอดไว้แต่ทอดกินไว้แต่นู่นนี่นั่นอืม
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็ ก็จะเลือกปลาน้อยประมาณนี้ไว้ว่าจะ อ่าล้างดีๆแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้ถ้าเอามาคลุกใส่เกลือทอดกินเลยนะใหญ่
อืม
กรอบดี ส่วนเกล็ดนี่ก็บ่ว่าว่าปลาเพิ่นสดอยู่เด้พี่น้อง ค่ะมามามาเฮ็ดนำกันค่ะ โอ้ยหลาย ขี้คร้านอยู่แต่ว่าแห่งแนวอยากได้เนาะพี่น้องเนาะนี่กรีดออกจังซี่เลย แหวะขี้ออก อันนี้สิอันอันนี้สิเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเฮาดอกนี่
เออหนาวเย็น
อือฮึ บ่ไหวดอกเพราะมันหลายซะเหลือเกินคันสิไปเฮ็ดขัว ขัวแล้วก็เฮ็ดอันตัดหัวออกก็จะบ่คือ
อืม
อือฮึ
พี่ก็จะตัดหัวออกปืดปืดเลยแหละเมื่อนี่นะ
อืม บ่อันนั้นเอื้อยบ่ได้เฮ็ดปลาแดกไง
เออ
อันนี้หนูเฮ็ดปลาแดก เพราะว่ามันปลาส่วนหลายเราก็เฮ็ดจั่งซี้เอา
อืม
อีพ่ออีแม่พาเฮ็ดจั่งซี้อยู่ดอก
ว้าวเลย
โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาตัวใหญ่ตัวแรกว่าจะ อันนั้นอันนี้สิเอาเฮ็ด
ไข่บนน่ะนะ
บ่บ่บ่
อ๋อมันมันบอก
มัน นี่ขอเกล็ดออกอยู่เพราะว่าตัวใหญ่แฮง สิเฮ็ดปลาแดกปลาร้า ญ้อนว่าอยากได้เนาะ
อืม
<laughs>
มันสะอ่อนบ่แม่
ว้ายไข่
แน่
อุ้ยจะได้แท้
ก็บอกว่าบ่พะเนาะโอ้ย
อืม โอ้ยจะได้ไข่
พี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้องเลยพุ่นน่ะ
มึงไข่เต็มท้องอยู่นี่
อุ้ยกันอยู่บ้านเท่านี้เนาะอีพ่ออีแม่มุกพาพามุกสู่กินเนาะ
อืม แต่เสียดายแท้เสียดายแท้
จ้ำขี้ขมๆมาเลย
เสียดายบ่
เสียดายนั่นแหละทิมทิมเลย
เอาเอาที่เบิดเนาะ
จังได
อืม เดี๋ยวจังไปล้างอยู่ในบ้าน
อืม
ตัดเฮ็ดปลาร้า ปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
ไง ป้าอ่ะ อุ้ย อันถนัดเลยเนาะเรื่องตัดนี่กึบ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 เลยเนาะ
งามละ
ชิน มันยาวมันชิ้นแหละ
สิได้หลายถังอยู่เดะนี่ปลาร้าเฮาพี่น้อง
เออ เฮ็ดเฮ็ดได้จากทางเลยนี่
หึตอนนี้นะ ได้สองถังแล้ว
บ่อัน สอง
อือฮึ
บ่เกี่ยวกับอันนี้นะ
ได้บ่เกี่ยวกับนี่อันนี้บ่มันสิสามถังมันติใหญ่
อืม เออคิดว่าแม่น
แม่นบ่เอวะ
อันอันลังนั่นหมดแล้วบ่ลังนะ
ใส่
กองโฟมนั่นน่ะ
ของโฟมอ่ะ นี่เบิดแล้ว
เอายังมีอีก
เออนี่เบิดมือแล้วมื้อนี้น้อง
โฟมนี่แล้วก็โฟมนั่นอีก
แม่น
โอ้โห อันเฮ็ดขายซะสั่น <laughs> ประแดกนะ
บ่ฮะ เอาไว้กินในของนี่ล่ะ
มันกินบ่ทันดอกเดี๋ยวปีหน้าก็ได้มาอีก
ตัดตัด
อืม อ๋อ ถ้าเป็นมีเป็นพี่นี่มือพี่อันนี้เลยได้นี่พร
มื้อหยัง
มือมืองอเลยได้นี่ มือพี่หยิกนี่เลยมือนะแกจังซี่แหละที่คั่นหมูน่ะจังงี้เลยนะแม่แข็งกกอย่างนี้โอ้ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ห้องกากากห้องบ่เป็น
ปลาส่วนหลาย
อืม
แวะขี้ออกเลย ล้างหลายน้ำเด้บัดนี้
อืม
เราต้องไปหา ไปหา หาปลาตัวตัวปลาใส่กันแล้วให้เกล็ดเพิ่นออกจักหน่อยหนึ่ง
อืม
คุณน่ะพี่น้องเอ้ยแล้วง่ายดอกเฮามื้อนี้ เราจะไปพักเบรกกินข้าวจักหน่อยอยู่ ถ่ายคลิปให้มึงจักวางจักเท้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ วันเสาร์ค่ะวันเสาร์วันที่หยังก็มื้อนี้
วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด
เออวันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่ประเทศฟินแลนด์ค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ดีอยู่ค่ะ
เมียนบ่วะยี่สิบเอ็ดบ่วะ โอ้ยคนถ่ายกันเนาะ
อืม
เบิ่งวันที่ก่อนเด้อพี่น้องเลย
ให้พี่สาวเพิ่นมาเอาปลาไปกินค่ะก็เลยให้เพิ่นถ่ายคลิปให้สักคราวหนึ่ง
โอ้ยี่สิบเอ็ดแมนอยู่
อือมื้อวันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ปลาตัวน้อยก็จะเรียกไว้ เรียกไว้อ่าแช่แข็งแล้วก็เฮาถามาคลุกเกลือทอด
อืม คลุกคลุกเกลือทอดกรอบๆกินเล่น
กรอบ บ่ฮ้อนเด้พี่น้องเพราะว่าอากาศอยู่นี่มัน
ลมลมเย็นเย็นถ้าแดดคันบ่แดดนะลมหนาวแน่นอน
อือฮึลมเย็นๆ
อุ้ยนี่ดอกอันนี้งามงามเด้นี่นะมันงะดอกขึ้นมา
อืมดอกสีม่วง
อืม
อันนี้จ้ะ
เออ
บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังน้องก็ลืม
เออพี่ก็บ่ฮู้ว่าดอกอีหยังแต่ฮู้แต่ว่าดอกมันงาม
อืม
อยู่บ้านเก่าพี่ก็ต้นใหญ่เลยสิล่ะ
<laughs> แวะขี่ออกว่าได้พี่น้องแต่ว่าเกล็ดกับหัวบ่ออกค่ะเพราะว่าปลาเฮาส่วนหลาย
อืม
แล้ว Nookao ขัวปลากันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ Nookao ก็เอามาให้มึงจักวางจักข้าวค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสค่ะก็สิอยู่แต่น้ำโตปลานี่แหละค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao ก็บ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย